เดิน
เฮ้ยอย่าขยับดิ เดินดี
กูฟันคอมึงนะเว้ย เดิน ไป เดิน
ๆจะดิ้นทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดินดีๆ
เดิน
ไหน เอาของมาดูสิ อยู่เฉย
ปล่อยกูได้พวกเหี้ยมึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
อยู่นิ่งๆดิกูยิงแม่งหรอก ซองละ30,000น่าจะครบพอดีอะ ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจด้วย
จะสุภาพไปทำไม เราก็เป็นแก๊งเดียวกันแล้วนี่ ทำงานให้มายาลาบเหมือนกันอะ
ก็ศัตรูคนเดียวกันนี่ ไป ไปเถอะ
เดี๋ยวพวกมึงจะพากูไปที่ไหน
คุณชัยวัฒน์ พ่อของนางสาวศุภนิดา เหล่าจริงสินะครับ
ใช่ครับ คดีลูกผมที่แจ้งความไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเป็นไงบ้างแล้วครับ
ตอนนี้ทางเรากำลังตามสืบให้อยู่นะครับ ถ้าได้เรื่องอะไรแล้วจะรีบติดต่อกลับไป
ขอบคุณมากครับ
ไอ้พวกมีลาภ สายครับ มีคนมาขอพบครับ
โอ้ประตูเนาะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณครับผู้กอง
ก๊อตใช่ไหม ชื่อจริงอ่ะ
นายเพทาสันติครับ
สันติงั้นเหรอ นามสกุลคุณนะ มันคดีที่ผมดูแลอยู่เลยงั้นคงเป็น
ใช่ครับผมเป็นลูกเขาเอง
อ๋อพ่อลูกกันนี่เอง ตลอดเวลา2 เดือนคุณทำอะไรอยู่
ก็ตลอดเวลา2 เดือน ผมสืบว่าใครเป็นคนคุมคดีของพ่อผม ซึ่งมันเป็นคนผู้กอง
งั้นคงมีหลักฐานว่าพ่อคุณไม่ผิดสินะ
ไม่มีครับ
แล้วคุณมาหาผมทำไมวันนี้
ก็แค่อยากให้ผู้กองช่วยให้พ่อผมพ้นผิด โดยผมมีเงินประมาณ10 ล้านเป็นค่าแรงเล็กน้อย
10 ล้านงั้นเหรอ ไม่ใช่เงินที่ผมอายัดอยู่ใช่ไหม ดูสารรูปตอนเนี้ยคุณหาเงิน10 ล้านไม่ได้หรอก ผมสามารถส่งคุณไปอยู่กับพ่อคุณได้นะ อย่าลืมสิผมเป็นตำรวจ
ทำงานสกปรกให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ชื่อว่าอะไรนะ ทศกัณฐ์ปะ แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าแก๊งทศกัณฐ์ตอนนี้เหมือนมีปัญหากับแก๊งเชี่ยอะไรนะ มายาลาบอะไรนี่แหละ
มึงรู้เรื่องพวกนี้ได้ไง
ก็ห้องทำงานของพ่อผม ตอนแรกก็กะว่าจะไปหาเบาะแสอะไรแต่ดันไปเจออะไรก็ไม่รู้
มึงรู้เยอะไปแล้วนะ
คุณจะฆ่าปิดปากผมก็เชิญ แต่ก็สั่งให้สมุนของคุณไปคุยที่ท่อหน้าบ้านผมแล้วกัน
มึงรู้อะไรมา
เฮ้ยก็มีสายของมายาลาบแฝงตัวเป็นนักศึกษาใหม่ เหมือนจะ เป็นเป้าหมายของคอลเซ็นเตอร์ด้วยมั้งของแก๊งทศกัณฐ์
มันอยู่ปีไหน สาขาอะไร
ผมไม่บอก แต่ผมจะอาสาไปสืบมาให้
มึงนี่ร้ายเหมือนพ่อมึงเลยนะ ได้กูรับข้อเสนอมึง มึงต้องการอะไร
อืม ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
กูให้เวลามึงวันหนึ่ง
เดี๋ยวผม โอเค ขอตัวนะครับกอง
เชิญ เดี๋ยวก่อน อย่าลืมไปเอาเบอร์กับจ่าด้วยนะ
ได้ครับผู้กองเจอครับ เออผู้กอง ประตูเฮี้ยน่ะ เปลี่ยนบ้างนะ
น้องน้อง น้องชื่อกอตปะ
ใช่ครับพี่
พี่เป็นพี่เทงน้องนะ พอดีพี่จะเอาขนมมาให้ พอดีช่วงนี้พี่ติดเรียนขอโทษด้วยที่ไม่ได้มา
ไม่เป็นไรหรอกพี่เรียน3 เทอมผมเข้าใจ
นะ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ๋อขนาดนี้ไม่น่าใช่หรอก
ตอนเย็นไปกินโจ๊กไหมร้านใจดีเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ได้ครับพี่ ขอบคุณครับ
ปีสองน้อง เตรียมตัวไว้เลยยิ่งเจออะไรเยอะแน่ เพราะยิ่งเรียนนานขึ้นอ่ะ ก็ยิ่งเจอโปรเจกต์เยอะขึ้นด้วย อ๋อเกือบลืม นี่เอบี เพื่อนรักพี่เองเป็นคนที่แม่ง สามารถคุยแชทได้ทุกเวลา
ว่างๆพี่บีชอบทำอะไรเหรอครับ
ส่วนใหญ่พี่ก็ชอบเล่นบาสอะน้อง
เดี๋ยวนะ คนอย่างมึงไปหาเล่นบ้านแต่เมื่อไหร่วะ
ไอ้เหี้ย
ก็มึงไม่ลง story อ่ะ มึงไม่ลงเมีย เฮ้ยหายไปบ้างดิ
ไอ้เหี้ย ไม่น่าใช่ว่ะ
ฮัลโหลตา
ไอ้ก๊อตชิบหายแล้วว่ะไอ้เหี้ยกันโดนคอลเซ็นเตอร์จับตัวไปว่ะมึง เอาไงดีวะ
ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงรู้ได้ไง
ก็แม่มันบอกกูเมื่อกี้ แม่งขอค่าไถ่ตัว200,000ไอ้เหี้ย
พ่อมึงเหอะ แล้วมีใครโอนให้มาไอ้พวกแม่งอย่าง
แม่มันโอนไปละไม่รู้พวกแม่งจะหลอกวะเนี่ยเอาไงดีวะไอ้ก๊อตแม่ง
อืม ฮัลโหลไอ้ตะ
ว่า
กูว่า กูพอจะรู้จักคนหนึ่งที่สามารถช่วยเราได้
ใครวะมึง
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงมองหาใครอยู่
พี่ใช่พี่ตูนหรือเปล่าครับ
อืม ทำไม
พอดีว่าผมจะคุยโปรเจกต์เรื่องรามเกียรติ์นะครับ
ไอ้ก๊อตสินะ ผู้กองมิกบอกกูเรื่องมึงหมดละ
ใช่ครับพี่
แล้วโทรหากูไป10 สายนี่ มีเรื่องเชี่ยอะไรว่ามา
ผมมีเรื่องให้พี่ช่วย
เอางี้ ก็ได้ แต่ไหนๆมึงก็มาละมึงช่วยกูคัดเหยื่อหน่อยได้ไหม ถือว่าช่วยกัน
ได้ครับพี่
ว่ามา
พี่พอจะมีข้อมูลของเพื่อนผมไหม
เฮ้ย กูไม่ใช่นายระเบียนมอนะเว้ย
เอ้าแล้วพี่จะช่วยผมยังไง
เอางี้ ถึงกูไม่รู้ว่าเพื่อนมึงจะเป็นคนยังไงนะ แต่กูก็รู้สันดานของแก๊งพวกแม่งแถวนี้อยู่ดี แม่งไง เป็นแค่แก๊งเล็กๆของพวกมายาลาบที่ก็หาเงินให้แก๊งแม่มัน ถ้าเป็นแก๊งแม่มันนะ ป่านนี้เพื่อนมึงอ่ะ คงได้ไปอยู่พม่าทุกคนแล้วมั้ง กูถามตรงเลยเหอะ เพื่อนมึงมีนิสัยไง
มันก็ซื่อๆโง่ๆเออๆประมาณเนี้ยพี่
โอเค ฟันธงได้เลย
มันจะปล่อยเพื่อนผมไหม
ปล่อยแน่เฮีย5 เคสที่ผ่านมาแม่งก็ทำแบบนี้หมด แล้วตอนนี้มีใครโอนเงินให้มันหรือยัง
ตอนนี้แม่มันโอนให้แล้ว
คือผมต้องรอใช่ไหม ฮัลโหลตะ
ไอ้ก๊อตตอนนี้กันอยู่กูแล้วนะ
ฮะ แล้วไอ้เหี้ยกันรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย
ไม่ว่ะมันบอกกูแค่ว่ามันโดนคลุมหัวไว้พอออกได้ก็ไม่เห็นใครละ
ยังไงกูว่าแล้วแม่งปล่อยแน่
พี่ว่ามา พี่มีข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวกับไอ้แก๊งเชี่ยเนี่ย
มีแต่ไม่เยอะว่ะ พวกแม่งฉลาดชิบหาย ผู้กองมิกพยายามแกะ IP จากพวกมันละ สุดท้ายเป็นไง แม่งย้ายไปอยู่พม่าทุกเคส ส่วนพวกที่อยู่ที่นี่นะ แม่งก็เหมือนจะย้ายทุกครั้งที่มีเคสเกิดขึ้น
เชี่ยเอ๊ะ แสดงว่าพวกมันที่อยู่ที่เนี้ยส่งไปให้ฐานแม่ที่พม่าเรียบร้อยแล้ว อีกเรื่องหนึ่งนะพี่ พี่รู้เรื่องยังไอคนของแก๊งแม่ลาบอ่ะเหมือนจะแฝงตัวอยู่ในมอเราด้วย
กูว่าละ บางเหยื่อทั้งที่กูคัดอยู่แม่งยังโดนหลอกได้เลย เออ กูถามมึงหน่อยแล้วกัน แล้วมึงรู้ป่าวเป็นใคร
ตอนนี้ยังแต่ใกล้ละ มันน่าจะอยู่ในคณะเดียวกับผมกำลัง นั่งคัดตัวอยู่
เดี๋ยวมึงคณะอะไรนะ
แพทย์พี่
เดี๋ยว เหมือนกูจะรู้จักอยู่คนนึง แม่งอยู่ปี 3มั้ง ข้างนอกแม่งสดใสดู friendly นะ แต่พอเลิกเรียนทีไรปุ๊บ แม่งหันซ้ายหันขวาเลิ่กลั่กทำตัวแล้วล่อๆเหมือนจะมีใครมองอยู่ตลอดเวลา
พี่พอมีรูปไหม
เหมือนกูจะพอจำไอจีมันได้
มันชื่ออะไรพี่
ชื่อต้อมมั้งถ้าจำไม่ผิด
เชี่ย ทำไมสืบไปสืบมาแม่งดันมาอยู่ คาเฟ่เดียวกับพี่ตูนวะ ตูนระบมแน่มึง
นี่กูเสียเวลาตั้ง2 อาทิตย์เพื่อไฟล์ขยะแบบนี้เหรอวะไอ้เหี้ย ระบบเลือดสมอง โอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อตมึงเป็นไรวะเนี่ย
เปล่า กูแค่ป่วยเฉย
ดีๆนะไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเป็นเหมือนไอ้กันอ่ะ
ๆฮัลโหลพี่
ไอ้ก๊อตมึงว่างไหม
ว่างพี่
มาหากูด่วนเลยที่เดิม
โอเคพี่เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวกูมาเลยเว้ย
เออเจอกันมึง
เจอกัน ว่าไงพี่เกิดอะไรขึ้น
มึงจำรายชื่อเหยื่อที่มึงคัดได้ไหม
จำได้พี่ทำไมเหรอ
มึงอธิบายให้กูฟังหน่อยดิทำไมเหยื่อส่วนใหญ่ของพวกมึงเนี่ยถึงโดนพวกมายาลาบคาบไปแดก
ฮะจริงดิพี่
คิดว่ากูตลกมากเหรอฮะ แล้วกูดูแลส่วนนี้ไงพวกทศกัณฐ์มันไม่ฆ่ากูก็บุญขนาดไหนแล้ว กูถามตรงๆเลย มึงได้เอาไฟล์นี้ผ่านตาใครมาบ้างไหม
พี่ตูน
ว่า
พวกไวรัสมันสามารถฝังไว้ในแฟลชไดรฟ์ได้ปะ
ได้ทำไม
ผมขอเวลา2 อาทิตย์ ผมสืบเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมโทรหาพี่ทันที
ได้ ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมเป๊ะ พวกแม่งไม่คิดจะเปลี่ยนวิธีบ้างเหรอพี่
ไม่แปลกหรอก ก็ผู้กองมิกอะแม่งมีเส้นสายเป็นตำรวจไซเบอร์ดิ ลองให้พวกมันส่งแบบออนไลน์ดู คงจะรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เข้าใจแล้วพี่
อ้าวพี่ ชาร์จพอป่ะ
มึงนี่มันมือไวจริงๆเลยนะ แต่อย่าลืมนะว่าการจับกุมครั้งนี้กองมิก ประกาศใครเห็น
งั้นก็แสดงว่า เราต้องประเคนไปถึงมือผู้กองเลยเหรอ
ใช่
แล้วพี่ได้เอามาปะ ของอะ
เตรียมมาอยู่แล้ว ส่งตรงจากแดนอินทรี ยังไงผมไปละ
ไปไหนวัยรุ่นเฮีย เอาของมาดิ มึงนี่มันตัวปัญหาชิบหายเลย รวมถึงแฟลชไดรฟ์มึงด้วยไอ้สัตว์ ตอนเนี้ย ผู้กองมีกำลังลมเสียอยู่ ถ้าได้ตัวมึงไป แกคงอารมณ์ดีไม่น้อย มึงขำเหี้ยอะไรของมึงวะฮะ
เปล่า กูก็แค่กำลังหัวเราะคนที่แม่งกำลังจะแพ้ความไว้ใจว่ะ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยตูน มึงทำเหี้ยอะไร
มึงรู้ไหม หลังจากวันนั้นอ่ะ ตูนแม่งก็ทำงานพวกกูมาตลอดเลย
ไม่เอานะผู้กองมันไม่ใช่ความผิดผมซะหน่อย ถ้าจะไปโทษอะไปโทษไอ้เหี้ยเด็กส่งของนู่น
มึงก็รู้ว่าข้อมูลนั้นสำคัญ มึงก็ดันไปให้มันถือ งั้นเงินที่ได้มารอบนี้ มึงไม่ได้สักบาท
แบบนี้มันไม่แฟร์นะเว้ยไปโทษไอ้เหี้ยก๊อต ไอ้ตำรวจหน้าเงิน ฮัลโหล
สวัสดีครับ ใช่นายสมานชัย ธีระวิทยากุล นักศึกษาปีที่สอง คณะเกษตร สาขาการเพาะปลูกสมุนไพร
มึงเป็นใคร อย่าให้กูรู้นะมึงเป็นคอลเซ็นเตอร์
ถ้ามึงอยากรู้มึงก็มาเจอกันดิ เดี๋ยวจะได้รู้ กูอะส่งพิกัดไปให้มึงในไอจีละ ถ้ามึงกล้าก็มา กูรออยู่
สู้ๆนะหนูน้อย
มันนานเกินไปแล้วนะ ทำไมไม่มาสักที
หัวหน้าครับ เอายังไงดีครับ ถ้ายังไม่มีการติดต่อเข้ามา ผมว่าเราเข้ามาจับมันเลยดีกว่าไหมครับ
ไม่ได้เร็วเกินไป ไอ้ตูนยังทำงานยาก
แล้วถ้ามันหักหลังไอ้ก๊อตไปแล้วล่ะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น เราจะทำยังไงดีครับ
ไม่เป็นไร กูเช็คได้ เวรแล้วไง